สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันพุธที่ 25 มิถุนายนนะคะ ช่องพระดีดีค่ะ EP ที่ 66 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นพระสมเด็จสวยๆนะคะ พร้อมตลับนะคะ แบ่งปันตลับละ 250 บาทนะคะ แล้วก็เป็นพระวังหน้านะคะ องค์ละ 200 บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีเก็บปลายทางแล้วก็มีโอนนะคะ เป็นพระเก่าพระเก็บนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยค่ะ องค์ที่ 1 นะคะ นี่นะคะ เนื้อหานะคะ จะออกเป็นน้ำตาลนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูเนื้อชัดๆนะคะ แบ่งปันนะคะ 250 บาทนะคะ มีพร้อมกล่องนะคะ ได้ไปพร้อมกล่องค่ะ องค์ที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 2 ค่ะ หมายเลข 2 นะคะ จะเป็นสมเด็จตุ๊กตานะคะ เนื้อหาเก่าๆแห้งๆนะคะ หมายเลข 2 ค่ะ ไปนะคะ เป็นหมายเลข 3 นะคะ หมายเลข 3 นะคะ คาบไข่คาบกุนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ แบ่งปัน 250 บาทนะคะ หมายเลข 3 ค่ะ 4 ค่ะ นี่นะคะ เนื้อจะออกเป็นอมน้ำตาลนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข5นะคะ หมายเลข5ค่ะก็จะเป็นสมเด็จนะคะมีเส้นใต้ฐานนะคะ หมายเลข5ค่ะ นี่นะคะเนื้อหาเก่าๆสวยๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็น หมายเลข6นะคะ หมายเลข6ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ ไปนะคะเป็นหมายเลข7ค่ะ หมายเลข7นะคะ นี่นะคะเนื้อหาแห้งๆนะคะเก่าๆสวยๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขีดเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข8ค่ะ หมายเลข8นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเรียบนะคะ ไปนะคะเป็นหมายเลข9ค่ะ หมายเลข9นะคะ นี่นะคะคาบกุนะคะ เนื้อแห้งๆเก่าๆสวยๆนะคะ แห้งแก่งเก่าค่ะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นตายางรูปเจดีย์นะคะ ไปนะคะเป็นหมายเลข10นะคะ หมายเลข10ค่ะ เป็นพระสมเด็จสวยๆนะคะ พร้อมตลับนะคะ มีตลับให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข11นะคะ หมายเลข11ค่ะ นี่นะคะพิมพ์สวยๆนะคะ เนื้อแห้งๆเก่าๆ นี่นะคะเม็ด ดำเม็ดเขียวนะคะ เม็ดขาวนะคะ มวลสารชัดๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข12นะคะ หมายเลข12ค่ะ12นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นตายางนะคะ เป็น รูปเจดีย์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข13ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข13นะคะ หมายเลข13นะคะ ก็จะเป็น สมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆนะคะ หลังก็จะเป็นตายางนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข14ค่ะ 14นะคะจะเป็นสมเด็จ บางขุนพรหมนะคะ หลังก็จะเป็น ตายางรูปเจดีย์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข15นะคะ15นะคะจะเป็นสมเด็จ เบญจรงค์นะคะ แบ่งปัน200 บาทนะคะ จะเป็นหลังมุกนะคะหลังจะเป็นจปร2411ค่ะ ไปนะคะเป็นหมายเลข16นะคะ16ค่ะจะเป็นสมเด็จเบญจรงค์นะคะเป็นนาคปกนะคะ เป็นสมเด็จวังหน้าสวยๆนะคะจปร2411ค่ะ17ค่ะ หลังก็จะเป็นหลังมุกนะคะจปรนะคะ18ค่ะจะเป็นสมเด็จโตนะคะแล้วก็เป็นขั้วโตค่ะ นี่นะคะจะเป็นสมเด็จหลังมุกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข19ค่ะ หมายเลข19นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ประดับพลอยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 20 นะคะ หมายเลข 20 ค่ะ หลังก็จะเป็นครุฑนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 21 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 21 นะคะ 21 นะคะจะเป็นสมเด็จ 5 องค์นะคะ เป็นสมเด็จวังหน้านะคะ หมายเลข 21 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 22 นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หมายเลข 22 ค่ะ จะเป็นสมเด็จซ้อน 5 องค์นะคะ แล้วก็จะเป็นทาทองนะคะ หลังเรียบค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 23 นะคะ หมายเลข 23 ค่ะ ก็จะเป็นสมเด็จประดับพลอยนะคะ แดงส้มฟ้าค่ะ เนื้อแห้งๆสวยๆนะคะ เก่าๆ ข้างหลังก็จะเป็นปั๊มครุฑนะคะ หมายเลข 24 ค่ะ จะเป็นสมเด็จประดับพลอยนะคะ เขียวขาวเหลืองนะคะ แดงฟ้านะคะ หมายเลข 24 นะคะ แบ่งปัน 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 25 นะคะ 25 จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ หลังก็จะเป็นครุฑค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 26 นะคะ 26 ก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ หลังก็จะเป็นคาถาชินบัญชรค่ะ เป็นหลังคาถานะคะ 27 ค่ะ จะเป็นขั้วโตนะคะ ร5ค่ะ หมายเลข 27 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 28 ค่ะ 28 นะคะ จะเป็นสมเด็จนะคะ แล้วก็ประดับเม็ดพลอยนะคะ นี่นะคะแบ่งปันนะคะในราคาองค์ละ 200 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้ายค่ะ หมายเลข 29 นะคะ 29 ค่ะ นี่นะคะซูมให้ดูชัดๆนะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดจะมี 29 องค์นะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ จะเป็นแถวที่ 1 แถวที่ 2 นะคะ 3 4 จะเป็นองค์ละ 200 บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ คลิปในวันถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ